วันนี้จึงสร้างกฎอันหนึ่งขึ้นมา เกี่ยวกับการสมาทานศีล จะให้ญาติโยมทุกคนเข้าใจในการสมาทานศีลนั้น เนื้อแท้ของการสมาทานศีลนั้นคือการงดเว้น นั่นเองไม่ใช่อย่างอื่นไกล สมาทานศีลคือเพื่ออยากจะให้งดเว้นจากความชั่วทั้งหลาย การงดเว้นจากความชั่วทั้งหลายการสมาทาน ท่านจัดว่าหนึ่ง สมาทานกับบุคคลอื่น เช่นเราสมาทานกับพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ย นี่สมาทานกับคนอื่น หรือกับใครก็ได้แต่ว่านิยมสมาทานกับครูบาอาจารย์ จะไปสมาทานกับโยมด้วยกันก็รู้มันกระไรอยู่เพราะมันถือเข้ามาในกระดูก นานแล้ว ไอ้ความเป็นจริงก็คือที่สมาทานนั้นก็คือไปสมาทานจากคนผู้ฉลาด ผู้ฉลาดนั้นก็เรียกว่าที่จะบอกผิดถูกของเราเท่านั้นแหละ ใครๆก็ได้ แต่ท่านสามารถจะบอกโทษของการไม่มีศีล ท่านจะบอกประโยชน์ของการที่เรารักษาศีลได้ ให้เราเข้าใจเท่านั้น ก็เรียกว่าเราปฏิบัติถูก นี่เรียกว่าสม